หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ๋า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว้
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ๋า
หนูอยากเป็นทหารนั่ง
เด็กชายอะไรครับ
นภัสครับ
นภัสอ๋อครับกำลังต่ออะไรอยู่ครับ
เรือครับ
เรืออันนี้เรือเหรอครับอันนี้เรือหรือบ้าน
เรือครับ
อ๋อเรือใช่ไหมครับอ่าน้องพัดโตขึ้นน้องพัดอยากเป็นอะไรอะครับ
ตำรวจครับ
อยากเป็นตำรวจทำไมอยากเป็นตำรวจอะครับ
จะได้จับผู้ร้ายครับ
จะได้จับผู้ร้ายใช่ไหมตำรวจต้องเรียนหนังสือเก่งตอนนี้น้องพัดเรียนเก่งไหม
เก่งครับ
เก่งใช่ไหมโอเคขอให้ได้เป็นตำรวจนะครับขอบคุณครับ
สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ๋า
หนูอยากเป็นทหาร
สวัสดีครับ <laughs> ชื่ออะไรครับ
เด็กหญิงกันตากิติทวีสินค่ะ
ครับผมวันนี้มากับใครครับวันเด็กวันนี้
มากับคุณพ่อค่ะ
เหรอครับกำลังวาดรูปอะไรครับ
วาดรูปป่าค่ะ
ป่าอ่าฮะในรูปมีอะไรบ้างอะครับ
มีช้าง
ตัวนี้
ต้นนก
พี่ถามนิดนึงโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรอะคะ
คนขายเสื้อผ้า
ทำไมอะครับ
อยากออกแบบแล้วก็อยากโชว์ผลงานค่ะ
อ๋ออยากเป็นดีไซเนอร์อ่าใช่ไหมโอเคขอบคุณนะครับ
ครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ้า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถัง
ดูขมักเขม้นเลยกำลังวาดอะไรอยู่ครับ
วาดรูปธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับชื่ออะไรเอ่ยยังไม่รู้จักชื่อเลย
นัดค่ะ
วันนี้มากับใครครับวันนี้
มากับน้องค่ะ
มากับน้องสองคนอ๋อนะครับพี่ถามนิดนึงโตขึ้นอยากเป็นอะไรอะครับ
เป็นเชฟค่ะ
เป็นเชฟแสดงทำกับข้าวเก่ง
ใช่
ใช่ด้วยว่างๆทำให้พี่กินด้วยนะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับน้องๆครับเราอยู่ที่ห้องแสดงงานชั้นที่เก้าครับซึ่งเป็นการแสดงเป็นห้องแสดงงานที่สูงที่สุดหอศิลป์แห่งนี้นะครับมีชื่อเต็มๆอย่างเป็นทางการว่าหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับ
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหาร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโทนี่ครับ
โทนี่นะครับโทนี่มากับใครครับ
มากับแม่ครับ
โทนี่มากับคุณแม่นะครับผมอ่าคุณโทนี่อ่าน้องโทนี่โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ก็อยากเป็น อยากเป็นทนายครับ
ทำไมอยากเป็นทนาย
ได้เงินเยอะครับ
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ้า
รบกวนนิดนึงกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำแซนด์วิชครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ไตเติ้ล
น้องเติ้ลน้องเติ้ลโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ทหาร
ทำไมอยากเป็นทหารนะครับเอาไว้สู้รบใช่ไหมอยากสู้ อยากปกป้องประเทศ อ๋อทหารมันเท่ปะเท่ไหมอ่าโอเคขอให้ได้เป็นสมใจนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ จะกินอะไรครับวันนี้ อันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อแทน
นะครับผมวันนี้มากับใครครับ
มากับแก้
มากับแม่เหรอครับเรียนชั้นอะไรแล้วครับ
ชั้นหนึ่ง
พี่เบิร์ต
จ้า
ชั้นหนึ่งชั้นสองได้ไหม <laughs> ขอบคุณครับ
นั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็น
วันนี้ครูจะมาสอนการกระโดดท่าจิ้งหรีดกัน มีใครอยากจะมาลองร่วมกระโดดกันไหม
เป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ชื่ออะไรคะ
น้องเบน
น้องเบนน้องเบนมากับใครคะวันนี้
แม่
มากับคุณแม่พี่ถามนิดนึงโตขึ้นอยากเป็นอะไรเอ่ย
คุณหมอ
อยากเป็นหมอแสดงว่าต้องเรียนหนังสือเก่งเก่งไหมเรียนหนังสือเก่งไหม เก่งใช่ไหมคะตอนนี้เรียนได้ได้ที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เก่ง สองทับห้า
ที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็น
อ๋อเรียนสองทับห้าครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับ
โกรธแค้นให้หนุมานเป็นยิ่งนัก หนุมานจะจับเจ้า ยังวังบนใต้บาดาล แห่งเมืองไมยราชผู้ครอบครองนคร รอช้า จงนำลูกเจ้าลิงครึ่งปลาของข้ากลับทีวี สอง ดีนะวันเกษียณยังมีคน
อาหารชักลมสมบูรณ์ดีมาก ดู วันนี้คนหิวมานะสามอื้อ หนึ่งสองสามอื้อ เมฆทั้งสามตัวบินกันสุดแรงช็อกโกแลตจึงหลุดออกมา
ฉันเป็นกระต่ายสีขาว หูยาวยาวในตาสีแดง เมื่อลมแรงลบตามพุ่มไม้
Once upon a time, I will puff and I will blow your ran to his brother's house, and then the wolf came to his brother's house, and then the wolf said, เขาก็กราบเขาพ่อ เขาว่าเขาคิดว่าต้องเอาไปทิ้งพวกเขาแก่แล้ว เขาขอโทษคุณพ่อ โปรดเอา And a wolf kick a ladder and climb up the tree.
<laughs>